สวัสดีพี่น้องสมาชิกที่กำลังรับชม YouTube หวยเด็ดนำโชคของแอดคำรณนะครับ สวัสดีตอนสายๆของวันอาทิตย์ที่ 20 นะครับ วันนี้ก็น่าจะนำแนวทางเลขสูตรนะครับหวยคำนวณนะครับ ประจำงวดวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับ มาฝากนะเป็นเลขเด่น 2 ตัวมา 1 ตัวนะครับ ชุดบนล่างไม่จัดหลัก นะครับ ชุดบนล่างไม่จัดหลักนะครับ ก็จะเน้นไปที่ 2 ตัวก่อนนะครับ นะว่าไม่จัดหลักก็ คือเป็นเน้นอยู่ที่ 2 ตัวนะครับนะเอาเป็นหลัก 10 ก็แล้วกันนะครับ นะเพื่อจะให้มีพื้นที่ในการคัดเลขเด่นนะครับ 10 บน 10 ล่างหน่วยบนหน่วยล่าง นะครับ วันนี้ก็มาฝากนะวิธีการคำนวณก็ไม่ยากครับเพราะว่าสูตรนี้เคยลงมาให้แล้วนะครับงวดที่ผ่านมานะก็จะให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวก็จะสรุปให้ นะสำหรับวันที่ 1 กรกฎาคม นะครับ มีเลขตัวไหนที่เด่นนะครับ มีเลขตัวไหนที่เด่นก็ นะมาดูวิธีนะครับ การคำนวณร่วมกันนะครับ เพราะว่า นาสูตรนี้วันที่ 16 มิถุนายนที่ผ่านมานั้นเข้าทั้ง 7 แล้วก็ 8 นะครับนะ7นี้มาล่าง นะครับ แล้วก็ 8 นั้นมาบนนะครับนะ8มาบนแต่ว่ามาหลักร้อยนะครับ นะงวดที่ผ่านมาได้ 7 กับ 8 นะครับ ได้ 7 กับ 8 แล้วก็ 7 นี้มาล่างหลัก 10 นะครับ8มา 7 มาล่างหลักหน่วยนะครับ 7 มาล่างหลักหน่วย แล้วก็ หน้า 8 มาหลักร้อยบนนะครับสำหรับวันที่ 1 กรกฎาคมก็ได้ 6 กับ 7 นะครับ ส่วนวิธีการคำนวณนั้นก็ไม่ยากนะครับ เราจะใช้เลขรางวัลที่ 1 นะครับ 3 ตัวบนโดยเอาหลักหน่วย ไปบวกกับเลขยืนนะครับ คือเลข 5เราจะใช้หลักหน่วยนะครับ 3 ตัวบน หลักหน่วย 3 ตัวบน หรือว่ารางวัลที่ 1ไปบวกกับเลขยืนนะครับ อย่างเช่นงวดที่ออก 422 นะครับ เราก็ใช้ 2 บวกกับ 5 นะครับ งวดที่ออก 270 เราก็ใช้ 0 บวกกับ 5 นะครับ งวดที่ออก 787 เราก็ใช้เลข 7 นี้นะครับ หลักหน่วยนะไปบวกกับ 5 นะครับนะใช้ 2 บวกกับ 5 ใช้ 9 บวกกับ 5 นะครับ หลักหน่วยใช้ 2 บวกกับ 5 แล้วก็วันที่ 1 กรกฎาคมนะครับ เลขที่ออก 8 6 1 1 7 นะครับ เราก็จะใช้เลข ท้ายรางวัลที่ 1 นะครับนะซึ่งเป็นหลักหน่วยจาก 3 ตัวบนนะครับ ไปบวกกับเลข 5 นะครับ 1 บวกกับ 5 ก็จะได้ 6 นะครับ ได้ผลลัพธ์ 2 ตัว ได้ 6 เสร็จแล้วก็ นะเอาเลข 6 ที่เป็นผลลัพธ์นั้นไปบวกกับอีก 1 แต้มนะครับ 6 บวก 1 ก็จะได้ 7 เราได้เลขเด่น 2 ตัวคือ 6 กับ 7 วันที่ 1 กรกฎาคม นะครับ อันนี้เป็นเลขสูตรนะครับ ง่ายๆการคำนวณนะครับ นะก็เอามาฝากพี่น้องสมาชิกที่ติดตามประจำนะครับ งวดที่ผ่านมาเข้า 78 นะครับนะมา 7 กับ 8นะน่าจะเป็น 2 งวดแล้วครับ 1 มิถุนา64 แล้วก็ 16 มิถุนา64 ที่เลขสูตรนี้ 2 ตัวมา 1 ตัวแต่ว่า มันมาครบทั้ง2ตัวนะครับนะบางสูตรก็มาด้วยกัน ล่างอย่างเดียว นะครับบางสูตรก็มาด้วยกันบนอย่างเดียวนะครับแต่ว่าวันที่16มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ เลข7กับเลข8นะก็มาด้วยกันแต่ว่าแยกฝั่งนะครับ7มาล่าง8มาบนแล้วก็มาหลักร้อย นะครับก็มาร่วมลุ้นกันวันที่1กรกฎาคมนะครับอีกประมาณ น่าจะ <coughs> เกือบ2อาทิตย์นะครับน่าจะเกือบอีก2อาทิตย์เดี๋ยวก็จะลงสูตรเอา แนวทางเลขเด่นนะครับมาตัดกันนะครับหรือว่าหาเลขเด่นนี้มาค้ำกันมาหนุนกันว่า อาจจะมีเลขสูตรไหนที่นะเรียกว่ามันชนกันนะครับนะเพื่อจะได้เพิ่ม นะปริมาณของความเด่นนะครับปริมาณของความแม่นยำว่าเลขแต่ละสูตรนั้นมันมี <coughs> นะครับมันมีตัวค้ำ นะครับมันมีตัวค้ำก็เข้าใจตามสูตรนะครับนี่ผลลัพธ์นะ2บวก5ได้7นะครับ7บวก1ได้8 0บวก5ได้5นะครับ5บวก1ได้6 7บวก5ได้12นะครับเราก็เอาเลขหลักหน่วยคือ2นะครับ2บวก1ได้3ได้เลขเด่น2ตัวคือ2กับ3 <coughs> ขออภัยนะครับ แล้วก็2บวก5ได้7นะครับเราก็เอา7ไปบวกกับ1ได้8นะครับจะได้เลขเด่น2ตัว นะครับแบบนี้เรื่อยไปนะครับจนกว่าว่าสูตรนี้มันจะหลุดนะครับผม นะก็จนกว่าว่าสูตรนี้มันจะหลุดถ้ายังไม่หลุดเราก็ นะทำไปเรื่อยๆ นะครับ9บวกกับ5ได้14นะครับเราก็เอาเลข4ตัวเดียวนะครับ4บวก1ได้5นะครับได้เลขเด่น2ตัวนะครับอันนี้ก็คืองวด2งวดที่ผ่านมาเข้า4 5ล่างนะครับ นะมาหลัก10แล้วก็มาหลักหน่วยนะครับทั้ง2ตัวแล้วก็งวดที่ผ่านมานะครับ16มิถุนายน64นะครับเราก็ใช้เลขฐานจากงวดก่อนนะครับ2บวกกับ5ได้7 7บวก1ได้8นะครับเลขที่ออกคือ8 6 1 1 7นะครับก็คือ17นี่เข้าล่าง นะครับแล้วก็8ไปเข้าหลักร้อยบนนะครับนะก็ถือว่า ตัวนี้ก็ยังนะพอได้ตังใช้นะครับถ้านะเข้า17เพราะว่าไปอยู่ในหลัก10หลักหน่วยครับถ้ามาหลักร้อยเราก็ต้องอาศัยว่าเลขตัวนี้จะไปเด่นผสมกับชุดอื่น นะครับ ส่วนประจำวันที่1กรกฎาคม64นะครับเราจะใช้ฐานเลขของงวดก่อนคือ8 6 1 1 7นะครับใช้หลักหน่วย3ตัวบนบวกกับ5นะครับ1เลขหลักหน่วย1บวกกับ5นะครับได้6 6บวกกับ1ได้7นะครับนะอันนี้ก็นะเป็นวันแรกนะครับที่ นำบรรลงสูตรหลังจากที่วันที่16กรกฎาคมออก16มิถุนายนออกนะครับ นะก็นำมาลงแนวทางให้กับงวดวันที่1กรกฎาคมนะครับนะซึ่งจะออกตรงกับวัน จันทร์อังคารพุธพฤหัสนะครับซึ่งจะตรงกับวันพฤหัสนะครับวันที่1กรกฎาคมนี่เป็นวันพฤหัส นะก็มาร่วมลุ้นร่วมเชียร์กันนะครับเดี๋ยวจะลงสูตรไปเรื่อยๆครับจนกว่าว่า ก่อนหวยออก3วันนะครับเราค่อยนะมาตัดสูตรกันสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะสำหรับวันที่1กรกฎาคมเนี่ยได้เลขเด่น2ตัวนะครับคือเลข6กับเลข7ก็ถามพี่น้องสมาชิกว่า นะถ้า7มันมาถ้า6มันมานี่นะมันจะแยกฝั่งไปอยู่ล่างอย่างเดียวไหม นั่นหรือว่า6กับ7มันจะไปอยู่บนอย่างเดียวสูตรนี้เป็นสูตรนะไม่จัดบนไม่จัดล่างนะครับคืออาจจะมาได้ทั้งบนและล่าง แต่ก็เน้นไปที่หลัก10หลักหน่วยนะครับแต่ก็เน้นไปที่หลัก10หลักหน่วย <coughs> นะเพราะฉะนั้นก็นะตั้งคำถามไว้ในใจนะครับว่ามันจะมาหรือไม่นะเพราะว่าตามฐานสูตรการคำนวณ นะครับตามเส้นทาง นะครับระยะทางนี่6งวดนะครับ ระยะทาง6งวดก็นับเป็นเดือนก็ตกประมาณ3เดือนนะครับเดือนละ2งวด1 2 3 4 5 6นะครับ นะ3เดือน6งวดนี่ยังเข้านะครับยังถือว่าเป็นเกณฑ์ที่น่าเชื่อถือนะครับ นะก็ฝากให้กับพี่น้องสมาชิกได้นะเอาไปใช้งานนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ มีความระมัดระวังนะครับเลขสูตรนะก็ตามเคยครับก็อาจจะมีเข้าก็อาจจะมีหลุด <coughs> นะครับก็อาจจะมีเข้าอาจจะมีหลุดอันนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น นะครับอันนี้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับถ้าชอบก็เอาไปใช้งานนะครับเลข6นะถ้าชอบเลข7ก็นะจดบันทึกไว้นะครับเขียนใส่ปฏิทินไว้เตรียมเอาไปใช้งานวันที่1กรกฎาคม นะครับมันจะมาบนหรือมาล่างเดี๋ยวจะหาสูตรบนมาคัดอีกทีนึงเดี๋ยวจะหาสูตรล่างมาคัดอีกทีหนึ่งนะครับ นะส่วนวันนี้ก็นะมาดูแนวทางว่าเราได้ผลลัพธ์แล้ว2ตัวคือ6กับ7นะครับ นะได้ผลลัพธ์2ตัวคือ6กับ7นะครับฝากไว้ด้วยพี่น้องสมาชิกนะครับใครที่ชอบตัวเลขแนวทางเลขเด็ด เลขเด่นหวยคำนวณจากสูตรนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับการติดตามรับชมดูข้อมูลในครั้งต่อไปในครั้งหน้านะครับ นะสำหรับแอดมินนะครับก็จะนำ เลข ผสมจากสูตรนี้นะครับคือเราได้เลขเด่นคือ6กับ7นะครับ สมมุติว่า6กับ7มันมานี่มันควรจะไปจับกับเลขใดนะครับเดี๋ยวจะให้ดูแนวทางประมาณสัก เลขผสมกันนะครับให้ดูเลขผสมกันประมาณสัก6ชุดละ6หางนะครับให้ดูเลขผสมกันชุดละ6หาง น่าจะเห็นชัดนะครับ ให้ดูเลขผสมกันนะครับชุดละ6หางสมมุติว่าถ้า6มันมานะก็จะได้อยู่ประมาณนี้ครับประมาณ6หางถ้า7มันมาก็จะได้อยู่ประมาณนี้6หาง แล้วก็ จัดชุดฟันไปนะครับ ฝั่งละ2ตัวนะครับจัดชุดฟันไปฝั่งละ2ตัว เป็นที่น่าสังเกตว่างวดที่แล้วมันออก17นะครับ มันมี7ติด0มาด้วยแล้วก็เลขออก1661นะครับมันมี16ติด0มาด้วยนะครับถ้าคนไหนคิดว่ามันจะไม่มาก็ตัด71 17ทิ้งนะครับ แล้วก็ตัด1661ทิ้งนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเหลืออยู่ประมาณฝั่งละ5หาง นะที่ติ๊กปากกาสีแดงไว้นะครับนะฝั่งละ2ตัวอันนี้ นะรู้สึกว่าตามที่ค้นคว้าจากสูตรอื่นนะครับมันจะมีเลข7กับเลข6นี่ เด่นแล้วล่ะสำหรับสูตรนี้แล้วก็มันมีเลข9กับเลข0นะครับไปชนกับสูตรอื่น นะเพราะฉะนั้นก็เลยวันนี้นี่ให้เลขเด่นประจำสูตรนี้มาผสมกันก็คือนะครับ7997นะครับแล้วก็7007นะครับ6006แล้วก็9669นะครับฝากไว้เป็นแนวทางให้กับพี่น้องสมาชิกนะครับชอบก็ นะเอาไปใช้งานนะครับไม่ชอบก็นะครับให้ดูผ่านๆไปแล้วก็มาร่วมเชียร์ร่วมลุ้นกันว่ามันจะตรงตามที่ สูตรมันให้หรือไม่นะครับนะเพราะฉะนั้นต้องดีถ้าถูกก็ต้องยกความดีความชอบให้กับสูตรนะครับถ้าหากว่ามันหลุดมันพลาดมันพลั้งมันไม่เดินต่อเราก็ต้องถือว่านะมันเป็น นะระยะทางนะครับของเลขสูตรนะเพราะว่ามันอาจจะเดินต่อก็ได้นะครับ อันนี้ถือว่านะเป็นผลจากการคำนวณนะครับนะอยู่ที่ว่าเราจะเอาไปใช้งาน นะได้มากน้อยขนาดไหนนะครับอยู่ที่ความพอใจนะครับของแต่ละบุคคลอันนี้ฝากไว้กับพี่น้องสมาชิกนะครับสำหรับวันนี้ก็เอามาฝากเท่าแต่เพียงเท่านี้นะครับก็รอดู นะครับคลิปหน้านะครับจะมีสูตรไหนมาฝากพี่น้องสมาชิกนะครับติดตามรับชมได้นะครับในคลิป YouTube หวยเด็ดนำโชคของแอดคำรณสำหรับวันนี้ก็จะขอปิดนะครับการลงข้อมูลไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการรับชม นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ดูข้อมูล ในครั้งหน้าครั้งต่อไปสวัสดีครับ